กูเด็กกองตายไว้ ไอ้เฮียมึงจะเล่นกับกูเหรอ ไอ้สัตว์จะโดนละ ปลบลึงๆหน่อยอ่ะ เจอเจอเจอมึงไงผมก็จัดจุนบอกเรา ไอ้มาบัดจบขึ้นมาบอกปลูกกับแรงลายเหมือนกัน มึงไม่ต้องไปยุ่งกับมันไอ้เพ้อ ไอ้นี่มันเด็กคำนั้นสอน กูจะจัดการมันเองไอ้สัตว์ ไว้ใช้ไม่ได้เลยมึงอะ เลี้ยงพวกมึงเลี้ยงหมาดีกว่า ขอให้ผมได้แก้ตัวสักครั้งนะครับท่านกำนัน อะไรกันเนี่ย นี่เรามาหาคนงานมาเจอคนบ้าแล้ว ทำไมดวงไม่ดีอย่างนี้ท่าน เศรษฐี ผมล้อเล่นกับเพื่อนนะ เอาล้อเล่นครับไม่ยอครับ ชื่อเทงครับ อ้าวนอนใครนอนหลับอยู่ตรงโน้นโอ้ท่านรอแป๊บนะ เดี๋ยวผมไปเรียกให้ เขาชื่อนิพล ชื่ออะไรนะนิพล นิพล เดี๋ยวผมไปเรียกให้ ท่านไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องนี้สบายอยู่แล้ว ผมจะเรียกไม่คุยกับท่าน สบาย นิพล นิพล ลุกขึ้นหน่อยสิ ใครมาพี่เท่งไก่โจ้ ปลอนประจวบลงมาแล้วที่นั้น ไก่โจ้มาแล้วจะโยประเด้เด็ก ควรกับมึงก็ได้หนูนุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ สวัสดีครับนาย เออสวัสดี นี่ท่านเจ้านายมาจากไหนแล้วเนี่ยอย่าเรียกอย่างนั้นสิพ่อหนุ่ม เราเนี่ยใครเรียกว่าเศรษฐีบุญเกิด ท่านเป็นเศรษฐีใช่ แล้วท่านมาทำไมล่ะครับ เรามาหาคนงานไปทำงานที่บ้านเรา ไอ้หนุ่มนี่อายุเท่าไหร่ยี่สิบปีครับ ยี่สิบปีครับชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่อลอยครับชื่อจริงชื่อนิพนธ์ แล้วก็นน ชื่อเล่นหนูหนุ่ย ชื่อจริงไพโรจน์ครับ เจอไพโรจน์ ไพโรจน์ ไอ้ดิกจรพงษ์ปลึก ปลานปลง เออ เราจะพาไปทำงานที่บ้านเรา ทุกคนไปนะ ครับ ขอบพระคุณมากครับ ท่านไม่ต้องเรียกท่านหรอกเรียกเราว่าลุงก็ได้ครับคุณลุงแล้วเราจะพาไปทานข้าว คล่องนะ อะไรนะพี่หนุ่ยคล่อง เหนื่อยอยู่พอดีเลย ทีนี้ลอยแล้วไปเท่ง ไปนั่งร้านที่ยังนักร้องไป ทำในแดกก้น ไปพี่เท่งล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวลุงจะพาไปทานข้าวเอออย่าช้าไป ไอ้หนุ่มคนนี้ คงจะเป็นราชโอรสแห่งนครกำแพงทองอย่างแน่นอน ชื่อลอย มีเหรียญแขวนที่คออักษรย่อรอเรือวอแหวนกอไก่ เรามีลูกสาวเนี่ย ลูกเราอบรมขึ้นมาดีๆ อาจจะ ใช่เราอาจจะเป็นดองกับองค์ราชาก็ได้ใครจะไปรู้ พาไปทำงานที่บ้านเราใกล้ชิดกับลูกสาวเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> มันคงจะสมหวังค่ะ อะไรเลยครับคุณลุงไม่ลุงดีใจที่ได้พวกเธอไปทำงานไปเดินทางกันเถอะ ออกปรึกษาจัดและเดินทางในตอนนี้ ปรึกษาจัดและเดินทางในตอนนี้ แต่เจที่นำพา ดังว่ามา นำนิพนธ์บากหน้าที่ปากกายจะตั้งนิยายนายนิพนธ์ เมื่อไปเป็นคนงาน จะตั้งนิยายนายนิพนธ์ เมื่อไปเป็นคนงาน นมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพมามาแล้วลูกนะค่ะ แล้วลูกใครลูก เอ่อนมัสการครับท่านอาจารย์เขาชื่อพรค่ะ เอ่อเชิญหนังลูกนายพรครับ ทำไมวันนี้จิตใจ แต่ก้าวมาว่า ไม่วันนี้ที่เจ้ากามาไว้ ป้าปอนนายกลับมา จากป่าใหญ่ ตายอกี่กันตอนนี้หน่วยน่าให้แปลกใจ เรียกน้าใหญ่มาตามดู อยากรู้ความว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน หน่วยนาจงบอกบอก ใกล้ก็หลบผมชื่อพรครับ ผมเดินทางหลงป่าครับท่านอาจารย์คือผมเดินทางมาจากนคร ศรีประชา จะไปที่ชายแดน บริเวณ ระหว่างนครเวียงผาภูมิกับบ้านเมืองนี้ โอ้ เธอจะไปที่นั้นทำไรลูกก็ไปหาญาติที่นั่นครับอืมแล้วคนนู้นพักพวกผมครับผมเจ็บปลาบครับ มันปลื้มไอ้หัวแดงหมดแล้วหลบเปื่อนเกต ใจก็ว่าเปื่อนเกต ตกแกกับอ๋อ ใครแกก็หลบโม่ตามนี้ เอ็นไม่ต้องรู้ถึงก่อยเจ๊บ่เอ็น เอาเลยลูกในเมื่อนายพลเขาจะปักที่นี้เธอก็อย่าให้ เสียเวลาลูกทำยังไงเลยครับท่านอาจารย์ จะไปพักที่ไหนล่ะเขาเป็นผู้ชายอปันนี้ลูกแยกกันแล้ว นะนายพลเขากัดคงจะต้องรู้เขาเป็นชายเธอเป็นยิ่งชายนุ่มยิ่งเจ้าอยู่แก่กันเดี๋ยวจะเกิดปัญหา นะป้องกันกันไว้ก่อนเอ๊ะเด็กไม่ทันคิดได้ที่ปลากินแล้วอ๋อ ก็พูดป้องกันกันไว้ก่อน เฮ้ อย่าเกิดแล้วมันคือล้อเล่นนะ แต่ยัยเตียดาคือแล้วคือรักอีตายด้วยกับมึงโรมึงเลย เออกับกับหรือที่ได้ดื้อ คือรักอีตายเลยเด้ เอากูมัดโยนกุดเนี่ย เลิกแล้วไปตลก เช่นทางนี้ที่กับพี่พร ลงล่าแค่ไปชนะที่ปากข้าข้าว่าพระให้ก็เรียบร้อย นมัสการขอบพระคุณกับท่านอาจารย์คอยคุยกันลกอยู่ที่นี่พอจะให้ศึกษาต่างด้านธรรมะ มีหรือครับเออเรียบร้อยลุกในวัดไม่ต้องตาม ผมไม่ค่อยรู้เรื่องของพี่พร เป็นตลอดแล้ว ไม่แต่แต่แต่ อืมจะเดินพ้นลกกับเจอไรก็เจ็บปลากับ เนี่ยทูแลนี่คนก้าวว่าปลากาตรงก็คอยคอยคราน นี่อะไรทูเดินมานี่เหยียบคอปลา ไอ้พี่นี่ยังโตเก่งเลยเหยียบไหม ไอ้กูเกลียดกว่าบ้าป้าความดีมาหมดบัง อันนั้นมันไม่มาหรือที่ใจว่าแรงเหลืองเดินก้าว ไปนรกกับก็ก็ปุ่นกันแต่อาจารย์ การเลยควรตุกตายตายโอ้ ขึ้นไรเปล่าแล้วไอ้โนลิง ทีนี้เติมมานั่งตรงนี้นายปุ่นแก้วนายเปียกครับ อืมน้อย ชายเรามาแกไปแล้วราเด้อ๋อ เธอต้องใจว่างี้คำนะนายปุ่นแก้วครับ เธอตัวใหญ่เธอตักน้ำใจองค์ได้เต็มตัวชาววันพระคนมาวัดเพื่อเคยใจ ไปตึงคอยเล่องค์แห่งโบร ครับ นายเปียกตากยาตรงนี้เดี๋ยวตีฮิตเดียวนี้ หาตัวใหญ่ ตำหันนักสกิดพูดแก้วนะครับแบ่งหน้าที่กันนายเปียกตากยาเตียนว่างี้กำแจ้งดีเพ่ปล่อยใจเราหาย นางามโยเฉยเฉยเคยโยเฉยเฉยจะลงโทษต่อแล้วไป มึงอีตักน้ำเมื่อวาอีตักยาก่อนโอ้ กูน่าที่ตักน้ำมึงเคยว่า มึงตักน้ำเลยตักยาเดี๋ยวมึงอะโยเฉยเฉยลงโทษกัน จริงเหรอ เออ ท่านอาจารย์ เดี๋ยวกูตามเองตาม กูยืนเฉยๆลงโทษกันเลยดิเออ เห็นเหรอ ผมโกงบรินามึง ถ้ามึงทำไม่ดีกูลงโทษอะ ไอ้เปียกมึงดวงดีกันกว่าพระฤาษีใจอยู่เดียวโลดกันแล้วนะ ป้อนกู มึงนี่จะลาดมาแต่ไหนไปแต่แรกกูได้แรกเป็นตำรวจอยู่ใจเด่น ใจนอกอย่าบัดที่ปอต้าแม่ยายกูปล่อยกูเล่าฟังมึงแกมึงอย่าบอกใครในเรื่องนี้กูให้ปิดบังมาหลายปี ไปได้เมีย เจ้าอย่าบอกว่าเจ้าที่ไหนแต่อาชีพมันเหยียบจากใกล้เมียเหมือนเออด้วยความช่วยห้ามนี้กูเอามันไม่ใช่มีด้านนั้นดีเลยแต่ว่าเข้าใจกันใช่ไหมชีวิตกูถ้าคนเข้าใจกันแล้วเอาได้อยู่กันได้ยืน นะรวยต่อรวยถ้าไม่เข้าใจกันก็พากันชีวิตวะเนี่ยอ่าจริง ทีนี้ครับกูเป็นตำรวจใจเด่นอยู่ใจเด่นเจ็ดเดือนแปดเดือนว่างั้นเหตุการณ์ต่างใจเด่นตึงเครียด ก็ไม่ลากัน อันนี้นี่ผู้บังคับไม่ลาผู้บังคับบัญชาไม่ลา แปดเดือนกูเดือนนั้นต้องอยู่เวรเทนผวนกันเหลาใจแดนเออก็บอกอยู่อยู่ก็เดือนนั้นเหตุการณ์มันรบลงกับกูลาผู้บังคับบัญชากลับบ้านแปดเดือนนี่มึงจะแลที่ห้างเมียไปด้วยความคิดตึงอยากจะกอดอยากจะจูบอยากจะจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนพวกเมียที่เขาอ้างอ้างกันไล่ไล่วันพบกันไม่ถูกต้องและชีวิตมนุษย์เราไม่ใช่ว่าเป็นก้องลามกทำไมมันธรรมชาติจางแน่นอน ถึงที่นี่ก็ที่นี่ก็กูมาถึงหน้าบ้านเมียนางเหยียบจากแม่ยายเหยียบจากพอตาป้าป้า ไม่ไปทำทับจากอ่า ก็ที่นี่กูพอมาถึงกันอีจวน ขึ้นน้องกำโร เมียกูกันนี้ยกขึ้นไปกอดกูก็ไอ้พ่อไอ้แม่มันแน่นอนแหละ ถ้ามันหนังเหยียบจากเจ้ยก็กวนคนเจ้าตำรับอยู่แล้วกวนกูตำตู้กัน ขึ้นไปบนน้องจันบนที่นี่กูคมลงมาต่างหน้าต่างกว่าน้องไอ้หมาป้าคนนู้ไอ้กูทักพื้นนี่ ผีเจี๊ยบน้ำเมียกูก็มันเลยอย่าบอกจอยแควนอยู่เที่ยวน้ำแล้วมึงแหละ แต่มันขึ้นไปเอาไอ้กำกลึบ แล้วทีนี้ก็กูโกรธกว่าน้องจะบูอยู่ในหมอไอ้ที่จะบูในห้องน้ำมีแล้วมึงแหละที่กูโกรธเตียนกว่าน้องไม่คิดไว้อยู่ไหนอ่ะจอยกูจะปุ่ม พอตารู้เตียนพอตามึงขึ้นไปหาไอ้สักทีเต้ เพื่อนมาแต่ใจแดนเนื่อยเนื่อยนะเจ้าใจพอตาวะเมียกูดีใจยกขึ้นปัดหวานเจ็ดแหลนก้าวไปในห้องกอดกวาดเจ็ดเรียบร้อย เรียบร้อยเออ เรียบร้อยหมดกวาดกันตามระดับใช่ไหมอ่าโตกแล้วพอเจ็ดปั๊บกูออกมาตึงหนังหน้าบ้าน พอตาเหยียบจากแม่ยายเหยียบจากเมียกูทำกับข้าวให้กูกินผมตึงมือเตียงพอดี ในขณะที่กูหนังทูบบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้านบังเอิญว่ามาจ้องตัวมันไปเอากันที่กองจากกันแหละ พอตาด่ามาเต็มเตือนถึงกู แค่ว่าเพื่อแค่ว่า ไม่ตีเอากันแล้วมาดีมาจากใจแดนกันรู้ว่ามึงแหละนะกูลองเลยนี่ไปว่า พอแต่อาจารย์รับจ้องนาย ไงแต่อยู่วัดว่า แต่อาจารย์รับจ้องนายไว้วัดว่า ปักกายาอยู่นี้ บอกให้มีการศึกษา ห่วงให้ตั้งสองใน อยู่และได้ธรรมาก็จะกางขา ตันโยคี หรือที่วัดว่า จะกากาตายอกี โอ้ยายที่วัดว่า บัดนี้ท่านเศรษฐีได้พาคนทั้งสี่มาทำงานที่หลังบ้านของท่านเป็นที่เรียบร้อย คือนายนิพนธ์หนูนุ้ยเท่งและดิบ และวันนี้ท่านเศรษฐีไม่อยู่บ้าน เราก็ได้พาคุณนายจามจุรีเมียรักออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หน้าที่ดูแลบ้านก็คือนุชบาลูกสาว ขณะนี้นุชบานั่งพูดคุยอะไรกับคนใช้ในบ้านสองคน มิตรนักชมติดตามหาความเข้าใจนิยายของคณะต่อมาครับ พอใจยกสาวนุชบา ลูกเตตี จะยกสาวนุชบาลูกเตตี เรียกสองปีมาจีบตาม ตามความหวัง ที่พอทำกับเจ้าคิดและซาใจจัง พอมีหวังอะไร ในตัวใจก็จะให้เราแต่งงาน กับคนหลังบ้านความนั้น แจ้งให้เราแต่งงานกับคนหลังบ้านคนนั้น นี่จอมควันมาคิดมา ปากให้ใจก็ จึงได้เรียกโชคปีตอนนี้ให้ปากกาย ก้ามาไกลและรอยจัง อยากฟังความ พี่ น้องมีก็สงสัยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ยงไรไรก็ตามที่ที่เรียมมาเลย นี่ไว้หนึ่งเดียว น้องเล่ถ้าไม่เคยบายใจนี่น้องนี่ปันปลือไม่ ไม่บายอยู่ว่าปันปลือ ก็ไม่สบายใจดังที่พี่ว่านั่นแหละนี่แกพ้นปันปลือกัน ฟังนะ คือมันเป็นอย่างเนี้ย เมื่อเฮียใจให้หูกู เมื่อในตู้ปลัดป้านเออ พอเจ็ดที่ให้น้องแต่งงานกับคนที่มาทำงานหลังบ้านจำเพื่อจำเพื่อ จำเพื่อ ไอ้มึงไม่ กับไอ้ใกล้หน้าบอกคน ไม่มีหัวนอนปลายตีนแต่งงานกับเพื่อ อ๋อได้เปะ มึงเชื่อนะ ไก่ขวงกินนิ่มกับจากกูไม่กับลง จากกูกินนิ่มไก่ขวงไม่กับผมลง มึงต้องคิดกันเลยว่าเขาเป็นโลกเจ็ดที่เป็นคนมีหน้ามีตาตึงไปแต่งงานกับโบ้นุ่งแต่ลังบาได้คนมาทำงานจางนี่ เริ่มเลี้ยวไอ้ล้อ คนประเภทนี้ต้องควรที่แต่งงานกับ คนร่ำคนรวยกี่รถเก๋งรถเบนซ์วอลโว่ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือมากับรถช่วยช่วย รถจากอเมริการาคา